กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะ ตามคำขอเนาะ อ๋อ ขอมา คนที่ขอน่าจะอยู่ต่างประเทศเนาะ เขาบอกว่าอยากกินมากเนาะ ไส้กรอกอีสานแบบเปรี้ยวๆ แกล้มพริก อยากกินมาก พี่ต้อมกินให้หน่อย อ่ะ จัดให้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง และอีกอย่างช่วงนี้ต้อมกำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปกรุงเทพฯ เนาะพ่อแม่พี่น้อง น่าจะอีกวันสองวัน น่าจะอีกวันหนึ่งเนาะ อาจจะไปเจอกันที่กรุงเทพฯ เนอะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็กับข้าวกับปลายังไม่ได้ทำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นเมนูที่ซื้อมาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แก๋งไก่เมียงๆ บ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่บุญเอามาหื้อเนาะ เนี่ย บ้านแม่บุญ ป้อแก้วเอามาหื้อ ป๊าด วันนี้เขาลกก้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย แก๋ง เข้มข้นขนาด ไส้กรอกอีสานส้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เนาะ ป๊าด พริก เผ็ดสะใจ๋พ่อแม่พี่น้อง กับพริก ลำแต๊ลำว่า หลังบ้านเป๋นนาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กบเขียดฮ้องกั๋นก๋างคืนมา ป้า พริกขี้หนู ป้อแม่ปี้น้อง ฝีมือแม่วุ่นตึงว่าสุดยอดขนาดเนาะ เข้มข้นเนาะ โอ้ กลมกล่อมเหมาะขนาด พริกขี้หนูนี่มันฉุนขึ้นจมูกเลยเนาะ โอ้ อานุภาพ เสียงกบเสียงเขียด พ่อแม่พี่น้อง ตกเย็นแตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พริกขี้หนูเผ็ดๆ เข้ากับไส้กรอกอีสาน ส้มๆ ขนาด ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ปะเกียงแตกแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ขนาดติดมุ้งลวดนะ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงหลอดเข้ามา เหมือน เหมาะขนาด แกงไก่ของแม่วุ่นเนี่ย ฝีมือขนาด สีดูพอจืดๆ อะ โอ้ เข้มข้นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่า ไก่ก็เปื่อยพอดี เพราะว่าบ้านแม่วุ่นเขาใจ๊หลัวใจ๊ฟืนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่า อุ้ย หอม แกงไก่ ใจ๊เต๋าอั้งโล่ เต๋าหลัว เต๋าฟืนบ้านเฮานะ เหมาะ จิ๊นไก่เปื่อยขนาด ไส้กรอกอีสานเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ไส้กรอกอีสานส้มๆ แกมกับพริกขี้หนู <laughs> ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย มันตึงขึ้นฮูดัง ขึ้นแบบ โอ้โห เนาะ ขึ้นฮูดังฮ้อนหูมันอะ พริกขี้หนูนะ <laughs> เพราะผมนี่เนี่ย มันก็ถามว่าเผ็ดก่อ มันก็เผ็ดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ความส้มของไส้กรอกกับแกมขิงแกมอะหยังไปเนาะ มันก็จ้วยลดความเผ็ดลงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เหมาะเข้ากั๋น ป้อแม่ปี้น้อง พริกขี้หนูกับไส้กรอกอีสานเนาะ ตึงว่าลำแต๊ลำว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ตึงว่า มามืดมาค่ำเนาะ กับบรรยากาศตุ้งไฮ่ตุ้งนาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กบเขียดฮ้อง โอ้ แมงนักขนาดเนาะ โอ้ย เออ เออ เนาะ โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง แมงขบต๋า แสบขนาดเนาะ ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่า โอ้ย แสบ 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 เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก่อนจะจากลากั๋นก็ฝากขอกำลังใจ๋ป้อแม่ปี้น้อง ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม กดซับสไครบ์หื้อต้อมซ่าจิมเน่อ เพื่อจะได้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เนาะ ส่งก๋ำลังใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม กดซับสไครบ์หื้อต้อมซ่าจิมเน่อเนาะ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อน อู้ แสบขนาดป้อแม่ปี้น้องเนาะ เนาะ ขอตั๋วลาไปก่อน ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากิ๋นโชว์ต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนเน่อ กราบสวัสดีครับ